ว่าเราจะต้องตั้งใจปฏิบัติตัว ตามแบบอย่างพระองค์ ทำตัวให้ดีจะทำอะไรไม่ดีอุ้ยห้อยพระอยู่อายพระไม่กล้าทำ
อืม
ถ้าอย่างนี้แล้วก็โอเค
ครับ
ถือว่าห้อยพระถูกหลักนี่คือหัวใจการห้อยพระเหมือนกับพกพระติดตัวจะทำอะไรปั๊บเนี่ยโกรธขึ้นมาอยากจะไปตุ้ยกับเขาแล้วเนี่ยพอเห็นพระในมือโอ้ไม่ได้
อืม
เราชาวพุทธทำอย่างนี้ก็ผิดศีลสิ
ครับ
ค่ะ
ถ้าห้อยพระอย่างนี้ถูกหลักแต่ถ้าเกิดกำลังโกรธขึ้นมาเขามากๆนะพอเห็นพระปุ๊บโอ้พระองค์นี้หนังเหนียวแน่ลุยเลย
<chuckles>
<laughs> ถ้าอย่างนี้แล้วก็ผิดหลัก
ครับ
ค่ะ
ทำให้มั่นใจแล้วไปทำสิ่งที่ผิดศีลผิดธรรมผิดหลัก
ค่ะ
อืม
ถ้าหากว่าระลึกถึงพระพุทธเจ้า ทำให้เกิดกำลังใจทำสิ่งดีๆถูกหลัก
ครับ
อืม
ถ้าห้อยแล้วไปทำสิ่งไม่ดีผิดหลัก
ผิดหลัก
ให้จำนี้ไว้ก่อนกันแล้วกันนะ
ค่ะ
คราวนี้มาถึงตรงนี้ต่อว่า แล้วที่ว่าศักดิ์สิทธิ์เนี่ยมีจริงไหม
อืม
ดูตรงนี้ดีๆนะ
ครับ
ว่า ถ้า พระภิกษุสงฆ์ผู้สร้างเนี่ยเป็นผู้ที่มีคุณวิเศษ จริงๆคือเป็นผู้ที่ตั้งใจประพฤติดีปฏิบัติชอบจนกระทั่ง บรรลุธรรมจริงๆเนี่ยมันก็มีผล
ครับ
งั้นพระเครื่องเนี่ยที่ว่าศักดิ์สิทธิ์เนี่ยก็มีจริง
อืม
ยกตัวอย่างเช่นพระของขวัญรุ่นหนึ่ง ที่ พระเดชพระคุณหลวงปู่ปากน้ำท่านสร้างขึ้นมาเนี่ย
ค่ะ
แล้วให้ผู้ที่ปฏิบัติธรรม ทำวิชาได้เข้าถึงธรรมกายทำวิชาได้ ทำความศักดิ์สิทธิ์ให้ตลอดให้เกิดขึ้นตลอดพรรษา3 เดือนเนี่ยอันนี้ก็มีผลจริงๆ
อืม ครับพระอาจารย์ครับมีคำถามหนึ่งของคุณผู้ชมทางบ้านเรื่องของการสักยันต์
ค่ะ
อันนี้หลายคนก็คงจะได้เห็นกันมาแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นที่ไหนก็ตามแต่สื่อต่างๆก็มีการออกให้เห็นเหมือนกันแต่ว่าความเชื่อเนี่ยก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเขาสักเนี่ยเพราะอะไรเพราะแต่ละที่แต่ละสำนักก็ต่างกันเหมือนกันอันนี้การทำแบบนี้เนี่ยมันเหมือนกับสมัยโบราณยังไงบ้างครับถ้า ยุคปัจจุบันเนี่ยครับ
เจริญพร คือก็คงเป็นความเห่อตามๆกันมาถ้าเกิดมองใกล้ๆนะ
ครับ
ว่าเอ๊ะเห็นคนอื่นเขาสักมันแสดงถึงความเป็นชายชาตรี
อืม
รู้สึกกำลังเด็กๆเห็นเขาสักยันต์แล้วดูขึงขังเป็นชายชาตรีไปสักกับเขามั่งเนี่ย
ครับ
แต่ถ้าเกิดถามว่าวิบากกรรมเกิดจากอะไร
อืม
คนที่สักยันต์นะ มันเกิดจากว่าภพในอดีตนะ ทำความสกปรกเลอะเทอะให้เกิดขึ้น กับวัดวาอารามบ้าง
อ๋อเหรอครับ
อ๋อ
สถานที่สาธารณะเช่นเอาสีไปพ่นตามกำแพงวัดตามกำแพงทางเดินตามอะไรต่างๆนานาเนี่ยไปทำความเลอะเทอะไว้อย่างนั้นปั๊บพอชาตินี้สิ่งเลอะเทอะมันเลยติดตัว
อืม อืม
กรรมทำให้พอใจรู้สึกว่ามีใครมาทำอะไรเลอะเทอะบนตัวแล้วดูมันสวยดี
ครับ
มันเกิดความพอใจขึ้นมาอย่างนั้น
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่ไม่ได้สักแสดงว่าไม่มีวิบากกรรมเรื่องนี้อย่าไปสักเลยนะ
อ๋อเหรอครับ
<chuckles>
คือมันมี2ด้านครับด้านหนึ่งเป็นแฟชั่นที่มันมาจากต่างประเทศเนี่ยหลายคนก็มักจะไปทำกันอาจจะเป็นรูปลายน่ารักๆแต่บางทีก็อาจจะมีการ บ้านเราก็คือเป็นอ้างอิงเรื่องของ
ความขลัง
ความขลัง
ตรงนี้เนี่ยนะ บางอย่างมีเหมือนกัน
อ๋อ
ตรงนี้ถึงบอกว่าตอบเรื่องนี้เนี่ยละเอียดอ่อนมาก
ครับ
เวลาตอบต้องตอบตามความจริง
อืม
ว่า กรณีที่มีก็มีไม่มีก็มี
ครับ
พอตอบอย่างนี้ปั๊บคนเราจะเริ่มสับสนว่าเอ๊ะเราจะเอายังไงกันแน่ตกลงจะเชื่อไม่เชื่ออะไรดีเนี่ยส่วนใหญ่ไม่มีเจ็บตัวฟรี
<chuckles> อืม
ถึงแม้ส่วนที่มีก็ตามเนี่ยตอบว่าไม่มีผลดีไม่เป็นผลดี
อือฮึ
มีอยู่ รายหนึ่งนะ ไปสักเป็นลายหนุมาน
ครับ
พอของขึ้นปั๊บเนี่ยเต้นเหมือนลิงเหมือนข้างอย่างเนี้ย
อ้อ
โอ้ย
เสร็จเรียบร้อยปั๊บเนี่ยบอกว่าตอนช่วงที่กำลังของขึ้นเนี่ยมันก็คล้ายๆกับม้าทรงของพวกที่แห่ประเพณีกินเจที่ภูเก็ตเนี่ย
ครับ
อืม
เอาหอกมาแทงปากอะไรต่างๆได้เลยคล้ายๆอย่างนั้นเนี่ยนะ
ค่ะ
ก็ลืมตัวไม่รู้ตัวไม่เจ็บเดินบนถ่านไฟอะไรต่างๆได้เนี่ย
อืม
อืม
พอของขึ้นปั๊บบอกตอนนั้นเนี่ยมันเหมือนกับแข็งแรงมากไม่เป็นไรเอาไม้มาฟาดมาตีก็ไม่เป็นไรนะ พอมีอยู่คราวพอนั่งเริ่มสั่นเพื่อนในห้องรู้แล้วเรียนอยู่ชั้นมัธยมปลายว่าของมันจะขึ้น
ค่ะ
แล้วเผอิญกำลังขึ้นยังไม่ทันเข้าดีเกิดยังไงก็ไม่ทราบของออกก่อน
อุ๊ย
อืม
แล้วรู้ตัวขึ้นมาเห็นเพื่อนรอบๆประมาณ10คนนะถือไม้คนละท่อนเนี่ยเตรียมฟาด
อุ๊ย
อืม
เจ้าตัวแทบช็อกเลย
ค่ะ
<laughs> จากนั้นมาเลยของเลยเลิกขึ้นเลยว่าโอ้โหพอของขึ้นทีโดนเพื่อนฟาดนี้เลยเพื่อนบอกว่าฟาดมันดีไม่เป็นไรไปฟาดเอาฟาดเอานะ
อืม
โอ๊ย
อ๋อ
เดี๋ยวมันจะแย่เอา
ครับ
ไม่คุ้ม ถามว่าเราอยากจะหนังเหนียว ประเภทที่ว่าถูกคนแทงแล้วไม่เข้า
อืม
หรือว่าจะเหนียวแบบไม่โดนคนแทงแบบไหนดี
อืมเอาเรื่องอย่างหลังดีกว่านะ
<chuckles> ไม่โดนดีกว่าค่ะ
โดนคนแทงไม่เข้าเขาระเบิดปลาตู้มันจะตายเอาก็ได้กระดูกแหลกหมดเนี่ยนะเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่คุ้มหรอกเรื่องพวกนี้ที่เคยเล่าพวกเราฟังพระเดชพระคุณหลวงพ่อทัตตชีโวท่านรองเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกายท่านรู้ดี
ค่ะ
อืม
เพราะก่อนจะมาพบหลวงพ่อธรรมชโยเนี่ยท่านศึกษามาหมดแล้ว
ค่ะ
หนังเหนียวเอยดาบปลายปืนแทงไม่เข้าลูดโซ่ลุยไฟอะไรต่างๆเนี่ย
อืม
อืม
คาถาดับพิษไฟใส่ประหลอดธนูมือวิชาขุนแผนเรียนมาหมดเลยแล้วทำได้จริงๆเลยนะ
โอ้โฮ
ครับ
แต่ว่า สุดท้ายพอมาพบหลวงพ่อธรรมะมาพบคุณยายอาจารย์ท่านก็รู้ว่าวิชานี้เป็นวิชามาร
อืม
เป็นไสยเวท
ค่ะ
ไม่ใช่วิชาในพระพุทธศาสนาไม่ใช่ที่พึ่งที่ระลึก จะให้หมดกิเลสไปพระนิพพานพึ่งวิชาพวกนี้ไม่ได้หรอก
อืม
ก็เลยทิ้งแล้วก็มาศึกษา ปฏิบัติธรรม
อืม
แทน
ครับ
กว่าจะปรับตัวได้ใช้เวลาพอสมควรอดทนมากนะเพราะว่ามันจะติดของเก่ามาไง ต้องเปลี่ยน
อืม
อดทนอยู่โอ้โหพักใหญ่ทีเดียวแหละ
ค่ะ
ถึงผ่านได้
ครับ
นี่ขนาดกรณีที่ทำได้จริงๆเนี่ยท่านยังทิ้งเลย มาเอาธรรมะพุทธเจ้าดีกว่าแล้วเราเองจะไปสนใจสิ่งเหล่านี้ที่เจอจริงมั่งไม่จริงมั่งจะศึกษาไปทำไมไม่คุ้ม
อืม ครับ
เสียเวลาเปล่ามาพึ่ง คำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้วปฏิบัติตามพระองค์ดีกว่า
อืม
ยังมีอีกประเด็นหนึ่งค่ะที่ ทั่วๆไปนะคะมักจะสนใจกันและเพราะว่าเราเนี่ยเติบโตมาเวลาไปไหนต่างจังหวัดก็จะมีผู้ใหญ่คอยเตือนว่าอย่าลืมนะสวดมนต์ไหว้พระแล้วก็เขาเรียกว่าเหมือนกับขอให้เจ้าที่เจ้าทางเนี่ยปกปักรักษาในส่วนของเจ้าที่เจ้าทางภูมิเทวาหรือแม้แต่เป็นศาลเจ้าอะไรแบบนี้ที่คนเขามีเครื่องเซ่นกันอย่างนี้ค่ะตรงนี้เนี่ยมีจริงไหมคะพระอาจารย์แล้ว
อืม อืม
ให้คุณให้เป็นที่พึ่งกับเราได้หรือเปล่าคะพระอาจารย์
เจ้าที่นี่มีตัวจริงมีตัวปลอม
อ๋อ
ถ้าเจ้าที่ตัวจริงเนี่ยควรไหว้
ครับ
ควรบูชา
ค่ะ
ถามว่าเช็คยังไงตัวจริงตัวปลอม
อืม
ง่ายนิดเดียวไปเปิดโฉนดดู
อ๋อ
<chuckles>
ชื่อในโฉนดปรากฏว่าเป็น คุณพ่อของเรา
อืม
ต้องรีบไหว้เจ้าที่นะ
อันนี้เจ้าที่เลยนะครับ
<laughs>
คือให้เชื่อฟังที่ท่านสอนอย่าไปดื้อกับท่าน
อืม
ค่ะ
เดี๋ยวท่านจะดุจะตีจะลงโทษเอา
ครับ
นั่นคือบูชาเจ้าที่เปิดโฉนดดูเป็นชื่อคนอื่นเขาเราเช่าบ้านเขาอยู่
อืม อืม
สิ้นเดือนรีบไปเซ่น
อืม
เอาค่าเช่าไปจ่ายงั้นเดี๋ยวให้ออกจากบ้าน
<chuckles>
ครับ
ค่ะ
เปิดโฉนดดูอ้าวตัวเราเองเราเป็นเจ้าของบ้าน ต้องทำตัวเองให้ดี
ครับ
ค่ะ
เป็นแบบอย่างให้คนอื่นที่เขามาอยู่ด้วยเนี่ยเขาดูเป็นแบบอย่างได้ถึงจะใช้ได้
ค่ะ
อืม
นี่เรียกว่าไหว้เจ้าที่ตัวจริง
ครับ
แต่ไหว้เจ้าที่ตัวปลอมศาลพระภูมิเสาเดียวอย่างนี้นะ
อืม
อือฮึ
ถามว่า ข้างในไปดูจะมีอะไรเอ่ยมีจิ้งจกตุ๊กแกมีอะไรหยักเยื่อหยักใยสกปรกเลอะไปหมด ให้เราไปอยู่บ้านกันเอาไหม
อืม
ไม่เอา
ขยายให้ใหญ่ขึ้นมาไปอยู่เรายังไม่เอาเลยอย่าว่าแต่เล็กๆอย่างนั้นนะสกปรก
ครับ
ค่ะ
ขนาดนั้นไม่อยู่หรอก ถามว่าเทวดาที่ไหนจะมาอยู่
อือฮึ
อืม
ไม่อยู่หรอกบ้านมีเสาเดียวเล็กๆเนี่ยแล้วก็มีสกปรกงั้นเนี่ยนะ
ครับ
ถ้าจะมีอยู่ก็มีผีเร่ร่อนเนี่ย
อืม
แล้วศักดิ์ศรีคนอย่างเราจะไปไหว้ผีเนี่ยหรือไปไหว้ปูนบางทีว่าไม่มีปูนเปล่าๆไปไหว้เนี่ย
อืม
อืม
เสียเวลา
แต่
ค่ะ
อย่า
ทุกหลังก็มีเหมือนกันนะครับพระอาจารย์ครับ
อืม
ก็มีบางหลังก็มีบางหลังก็ไม่มี
อืม
ก็คือว่าบางที่เขาเชื่อเขาก็ตั้งเนี่ยแต่แล้วก็ทำให้เกิดความ
ครับ
เชื่อในสิ่งที่ไม่เป็นมงคล
อืม
ไม่เกิดประโยชน์ ทำให้เหมือนกับว่า อะไรล่ะใจแทนที่จะผูกพระรัตนตรัยก็ไปเชื่อเรื่องผีสางนางไม้เรื่องต่างๆไป
อืม
มันก็จะดึงไปทางด้านไสยเวทแทนซึ่งไม่เป็นประโยชน์ไม่เป็นคุณ
อืม
พอพึ่งอย่างนี้ปั๊บมันจะทันทีเลยนะ ถ้าเกิดว่าใจผูกพระรัตนตรัยใจจะเริ่มมาจดอยู่คำสอนแล้วตั้งใจทำดีตามที่พระพุทธเจ้าสอน
ครับ
พุทธเราเองจะเน้นมาที่หลักการคือให้ทานรักษาศีลเจริญภาวนาเสมอ
อืม
เราสังเกตสิเมื่อไหร่เราเองไหว้พระนะ ใจจะนึกอยากทำความดี
ครับ
ค่ะ
แต่เมื่อไหร่ไปเชื่อสิ่งนอกๆเนี่ยจะเป็นการสักยันต์ก็ตามสักปั๊บเนี่ยเริ่มของขึ้นแล้ว
ครับ
ได้เป็นหนุ่มๆก็รู้สึกว่าเริ่มอยากจะลองของจะไปตีเขาแล้ว
อืม
ค่ะ
หรือว่าไปไหว้ศาลพระภูมิพวกนี้ปั๊บเนี่ยใจจะนึกถึงผีแล้ว
ครับ
ค่ะ
แล้ว มันไม่ได้นึกถึงการทำความดีนะ
ค่ะ
แต่ว่าเป็นการลักษณะว่ามันจะเริ่มไปแบบเทวนิยมไง คือไหว้ทำยังไงต้องหาอะไรมาเซ่นหัวหมูมาเซ่นบางทีต้องเอาเหล้าขาวมาเซ่น
อืม
คือเน้นว่าทำไงให้ผีพอใจ
ครับ
ค่ะ
เห็นไหมอย่างที่พูดตอนต้นเลยว่าเน้นสร้างความพึงพอใจให้กับผู้ที่มีอำนาจ
อ๋อ ครับ
ราชศักดิ์เขาจะได้มาอำนวยสิ่งเป็นประโยชน์ให้กับเรา มันจะใจมันจะเริ่มเปลี่ยนจากการพึ่งตัวเองด้วยการทำความดีกลายเป็นการไปพึ่งอำนาจนอกตัว
อือฮึ
ทั้งที่จริงๆไม่มีจริงแล้วไม่เป็นที่พึ่งอะไรเลย
ครับ
ค่ะ
คือเป็นความงมงายทันที
อืม
ดังนั้นเนี่ยไหว้พระรัตนตรัยบูชาพระรัตนตรัยใจจะนึกถึงการทำความดี
อืม
นึกถึงการสร้างบุญสร้างกุศล
อืม
แต่ไปไหว้สิ่งอะไรล่ะ ที่เคารพนับถือภายนอกเมื่อไหร่ปั๊บใจมันจะหลุดจากตรงนี้ออกไป
อืม
แล้วไม่เป็นประโยชน์
ครับ
เพราะฉะนั้นไม่เอาไปถึงที่ไหนจะเป็นที่ต่างถิ่นก็ตามนะ ก่อนนอนก็ สวดมนต์อรหังสัมมานะโมตัสสะก็ได้ถ้าเกิดว่าทำวัดยาวๆจำไม่ได้ก็เอาแค่บทสั้นๆ
ครับ
เสร็จแล้วนั่งสมาธินิดนึง แผ่เมตตาจิตไปในทิศทั้งสี่
อือฮึ
อย่างนี้ใจสบายหลับเป็นสุขเลยอย่างนี้เนี่ยดีไหม
ดีครับ
ดีค่ะ
อย่างนั้นก็แล้วกันนะ
ครับ
ค่ะ
เจริญพร
ในส่วนของความเชื่อที่หลากหลายอย่างนี้ค่ะพระอาจารย์ที่ไม่ได้เกี่ยวกับพระพุทธศาสนาเป็นในแง่ความงมงายไม่ว่าจะเป็นคนทรงหรือเป็นโหราศาสตร์หรือดวงต่างๆนี่ค่ะ
ครับ อืม
ถ้าเกิดเรามีเพื่อนหรือว่า